ผมนายสุทิน ดำศรีที่จะมาเล่าเรื่องประสบการณ์กระดูกเพราะว่าปีห้าหกได้ประสบอุบัติเหตุจากเครื่องเล่น ตี ทำให้กระดูกสันหลังข้อที่สองถึงที่หก ยุบไป ไม่ไม่ได้ไม่สามารถรักษาโดยการผ่าตัดหรือว่ากายภาพได้ ก็ก็แล้วก็เคยเข้า การรักษาแบบไคโรแพรคติกคือการจัดกระดูก แต่มีความรู้สึกว่าไม่สามารถให้คาดได้เพราะว่า จะดีช่วงที่ทำแล้วพอกลับมาใช้ชีวิตธรรมดามันก็กลับปวดเหมือนเดิม ก็เลยเอาที่ได้ความรู้วิธีนั้นมา ดัดตัวเองเพื่อให้ บรรเทาแล้วตัวเองก็เป็นคนขับรถในการทำงาน ช่วง ช่วงตั้งแต่ห้าหกยันปีหกศูนย์ก็ยังอาการก็เริ่มดีขึ้นบางประมาณ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่หลังจากเกษียณ มาหนึ่งปีได้ใช้ชีวิตไม่ต้องขับรถมากแล้วก็ได้กินเห็ดหลินจือมากขึ้นทำให้กระดูกที่ยุบเนี่ยก็ขึ้นมาปกติ ตอนนี้เหลือประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้ชีวิตสบายขึ้นโรคที่เป็นโรคอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวกับโรคกระดูกเช่นว่าโรคริดสีดวง ก็ ถ้าช่วงที่กินเห็ดเนี่ยมันจะหายเลย นะครับ เรื่องกระดูกเนี่ยแต่ถ้ามา ช่วงที่เป็นปีหกนี่คือถ้า รู้ตัวเองว่าเกือบเป็นอัมพฤกษ์หนึ่งสีแล้วชาไปสีกว่าหนึ่งสี แต่ตอนนี้ไอ้ชานี้หายเกือบหมดแล้ว ไอ้ที่บรรลาฟังเนี้ยไม่จำเป็นต้องเชื่อผม เพราะว่า คนที่ รู้เองว่าคนที่เป็นโรคกระดูกเนี่ยจะเจ็บทรมานตัวร่างกายทรมานจะพลิกตัวก็ไม่ได้จะเอียวตัวก็ไม่ได้เจ็บยกข้อนักนิดหน่อยก็ไม่ได้จะเจ็บทรมานมากมากมาก มากมากเลยแต่ถ้าคนที่มีบุญ ก็ลองเอาไปคิดเองว่า สามารถลดการเจ็บปวดจากกระดูกได้เส้นประสาทได้และนอนหลับ มันดีขึ้นมีโอกาสมากขึ้นอาจจะกินควบคู่กับยาหม้อปัจจุบันไปหรือแล้วแต่ นะ เป็นวิทยาทาน เท่านั้นเอง สำหรับเห็ดหลินจือที่ผมกินมา ตั้งตั้งแต่ปีห้าหกจนถึงปัจจุบันก็มียี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียว เพราะว่ามันเป็นเห็ดหลินจือสกัดร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็เคยได้ไปดูโรงงานมาแล้ว แต่ ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อเป็นสิทธิส่วนบุคคล ของฐานถ้าคนไม่มีบุญมีอะไรก็ลองไปพิจารณา แล้วก็เพื่อจะได้ช่วย ลดความทรมานจากโรคกระดูก ไม่ว่ามากหรือน้อย ของฐานเองนะครับ ฝากไปเท่านี้แต่ผมมันเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าผมกินมาหกปีแล้ว